ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปฉันนะคะ วันนี้เราจะมาหาอันนี้ใช่ไหม คนอยากรู้ใช่ไหมว่าอันนี้มาจากไหนอะค่ะ แม่งมันทำยากชิบหายเลย มันจะเป็นออกมาแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยจะมี แต่อันนี้เราจะไม่สอนให้อะค่ะ เดี๋ยวเราบอกแค่เคล็ดลับก็พอแล้วเนาะ ไปตรงที่มันพุ่งหญ้าไอ้นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะทุกคนอยากได้นี้ใช่ไหม หนูไม่ได้เติม Robux เลยนะคะ เนี่ยแจงไม่งำจากไหนวะเนี่ย เนี่ย โหทุกคนเราหาเจไม่ได้อะค่ะ เออช่างมัน ทุกคนเรามีอันนึงอะที่เราอยาก เราเป็นแม่มดอะค่ะทุกคน นี่ แม่มดมีเยอะมากเลย มี2 คน แต่เรามีคนเดียว ไม่จะสู้กับใครได้วะ อ่ะ อันแรกใช่ไหม ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมไอกระป๋องเนี่ยมันมาจากไหนอะค่ะ เดี๋ยวสอน แสบตา เล่นเกมเยอะจัด มาตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคนมาตรงนี้กันก่อน เนี่ย มันคืออะไร ตอนนี้เราก็ได้ค่าน้อยมากๆเลย ค่าคน ประมาณเลย ค่าก็เยอะเหมือนกันนะ เราไปรับ quest ก่อนนะคะ หนูรับ quest เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็สอนให้ดูอะค่ะ อันดับแรกใช้อะไรนะทุกคน อันนี้หัวริมจากไหนนี่ มันบอกว่าช่วยได้หมดแล้ว แต่ช่างมันช่างมัน ทุกคนอยากได้ไอ้อันนี้ใช่ไหมไอ้ปั้มตรงนี้ใช่ไหม ทุกคนก็สามารถหาได้เตือนตนเองนะ ทุกคนไอตัวเล็กๆตรงนั้นมันหุ่นยนต์มันจะเอาตัวเองไง เอาตัวเราไงคะ เดี๋ยวใช้แฟรี่สากตัวเสร็จปุ๊บทำให้เราตัวเล็กก็จมน้ำอยู่ แต่ต้องทิ้งก่อนนะคะ ทิ้งก่อนระยะเล็กเสร็จปุ๊บไม่ใช่ reset ตัวเองนะ ทิ้งเสร็จ จากนั้นก็ไปตรงนู้นอะ จะไปตรงนู้นอะ หรือว่าใส่ speed ก็ได้นะคะ มันก็งงๆอ่ะ ปิด shut up ไม่ใช่ อย่าสอน ต้องใช้พริกอันดับแรกเลย เอาพริกไปลายๆตรงนั้นนะคะ เห็นไหม เห็นพุ่งหญ้าตรงนั้นไหม น่ะคนไปเต็มเลยอะค่ะ ตรงนั้นนะคะ มันไปไม่ได้ใช่ไหม นี่ฮอตพริกแปลว่าเผ็ด เราลายๆเสร็จปุ๊บ นี่ ทำไมเราไปไม่ได้ เสร็จปุ๊บก็ลงมาแล้วก็จะต้องเจอ obby แล้วหนูเล่น obby ไม่ค่อยเก่ง ตกตายเนี่ยอันนี้มันใหญ่ใช่ไหม นี่มันใหญ่ครับทุกคนต้องทำให้ตัวเองตัวใหญ่หรือว่าต้องมีกล้ามก็ได้ค่ะ ก็แค่ใช้ไม้ไผ่กับอะไรวะ หูใหญ่อะค่ะไม้ไผ่กับหูใหญ่ก็จะได้แล้ว จากนั้นก็บอกเขาค่ะ มันจะบอกว่า มีอะไรช่วยไหมเนี่ย ถ้าได้ตัวเองมาแล้วอ่ะทุกคนมาตรงนี้แล้วก็ ถามว่าจะเป็นไอ้ลุงออสนะแล้วก็แม่มดอะทุกคนเป็นใครก็ได้หมดแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนละครตัวเองได้นะเปลี่ยนได้แต่ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย นี่มัน enjoy ได้ โหมีคนเป็นวิท3คนแล้วอะเป็นวิทอะ นี่ทุกคนเราก็เป็นแล้วทุกคน ภารกิจเสร็จสิ้นนะคะแต่ยังไม่เสร็จสิ้นเพราะว่าทุกคนน่ะยังข้ามสะพานยังไม่ได้เลย อย่าสอนนะคะทุกคน ใช้พริกเสร็จปุ๊บเล่น obby อะหรือว่าใช้นกกับ Robux ก็ได้นะคะหรือว่า ใช้ไอ้พริกกับนกก็ได้ค่ะ แต่จะยากหน่อยเพราะว่ามันกระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้แต่เล่นคอมมันกระโดดได้ อ่ะ ได้ยาเล็กเสร็จปุ๊บนี่ทำให้ตัวเล็กนะคะเนี่ยต้อง reset กระดาษก่อนนะคะให้กระดาษ ทำมันตัวเล็กสุดเลยตัวเล็กอะตัวเล็กสุดๆอะ เล็กจนที่มันทำให้คนตายเนี่ย มันเกิดการบั๊กอยู่นะคะตอนนี้เจ้าของหน่อยอะคะเกิดการบั๊กอยู่นะคะทุกคน มันบั๊กคือว่าเข้าถ้วยเสร็จปุ๊บไม่ตายอะค่ะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม ดูเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เนี่ยมันจะติดบั๊กแบบนี้อะค่ะ เราก็ต้องเริ่มใหม่อะค่ะ ช่วยอะไรไม่ได้อะค่ะทุกคนเพราะว่า เนี่ยโหกระโดดโคตรเร็วค่ะเนี่ยเข้าก็ไม่ได้อะค่ะ โหเอ้ยเดี๋ยวคอย เดี๋ยวขอผ่านไปแป๊บนึงนะ ทุกคนพวกเราก็มาไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ของกูหายไปเลย เสร็จปุ๊บใช้แฟรี่ประมาณ3ตัวหรือว่า2ตัวไม่ได้นะคะได้แค่3ตัว3แล้ว จากนั้นปุ๊บถ้าทุกคนเนี่ยอยากเป็นคนอื่นใช่ไหมช่างมันกันเดี๋ยวแป๊บเอามันทีละเรื่อง เข้าเสร็จปุ๊บไอ้ย่าตอนนั้นไปแล้ว เสร็จปุ๊บใช่ไหม แล้วก็จากนั้นฆ่าตัวเองค่ะเนี่ยมันฆ่านี่ฆ่าได้แหละ ฆ่าเสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็เอาตัวเราอะเนี่ยปรุงยาเอาไปให้ไอหุ่นยนต์นะคะลาซาด้าค่ะ <laughs> ไม่ใช่ DL อะไรพวกนี้ค่ะจะได้เปิดตนว่าคนชื่ออะไรหรือพวกนี้ค่ะ แต่มีอีกอันหนึ่ง ทำไม Robux ไม่มีทุกคน แถมให้ฟรีแม่ง obby แม่งมีเยอะ obby ปลอมเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเพื่อน แกทำอะไรเนี่ย แกจะขอฉันไปเหรอเนี่ย เสร็จปุ๊บใช่ไหม ถ้าคุณอยากเป็น rich กับแม่มดอะ คุณเป็นได้หมด เป็นได้หมดทุกที มี rich เต็มเลย ทุกคนจ๋าถ้าใครอยากเป็น witch ก็เป็นได้ ใครอยากเป็นแม่มดก็เป็นได้ แล้วเหี้ยอะไรวะเนี่ย FC กูเหรอเนี่ย มึงออกไปเลย ออกไปแอบบอกออกไป มันก็ไม่ใช่ FC กูอะค่ะ ไม่ใช่ FC ของกู มันก็อย่ามายุ่งสิบะ อ่ะทุกคนถ้าอยากขายยาใช้เท้ายีราฟหรือว่าหูยักษ์ก็ได้ ไม่รู้นะ ช่างมันช่างมันช่างมัน นี่อะไรไม่รู้เนี่ยอ่ะร้องร้องอ่ะ นี่ มันก็จะได้หัวยาอ๋อไม่ใช่เหรอ ไม่มาพอดี รอก่อน รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ไอ้ห่วยแตก ทุกคนเราอยากรู้มากเลยว่าเราสามารถฆ่าแม่มดได้ด้วยอ่ะ นี่
บ่นอะไรยุ่งยิ่งยิ่งแล้วก็เดินหนี
ทำคลิป
ข้าว
ทำคลิป ทุกคนลองไปตีแม่มดดิ ยังไม่เคยได้แบบนี้เลยอ่ะมาตีได้ไหม ทุกคน คนตีไม่ได้ทุกคนไปไกล เราให้ไอ้มิด แล้วก็ให้หมวกค่ะ ให้หมวกไปเยอะ มันจะได้เป็น มันไม่ต้องหมดเลยไง ฉันเคยทำไปแล้วล่ะ หลายรอบมากเลย 5 รอบอ่ะ จะได้15 รอบอะค่ะทุกคน ลองตีแม่มดมั่งดิ ตีคนนี้ ตี แกนี่แหละเป็นไอ้กาก เฮ้ย เราอยากลองตีบอสมากเลย เราตัวใหญ่ก่อนดีกว่า มันจะหมดแล้วทุกคน ใส่อีก ฉันว่าแม่ฉันน่าจะมา ไอ้บอส เจ้าบอส แกไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายกับฉัน เนี่ย มันหายังไง กูเติม Robux ก็ไม่ได้ ไม่อย่าเพิ่งหมดสิ เอ้ยเอ้ย ไอแดด แดดดิ แดบ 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 ได้คนแรกเลยทุกคน เอาไปให้คุณลุง แต่ไม่รู้นะจะให้ได้ไหม ตัวใหญ่ชิบหายเลย อ่ะ ทุกคน skip ไปเลยเนาะ แม่งโคตรตัวใหญ่ ดูกล้ามกูดิแม่งโอ้ my god ทุกคนเรามาปรุงยากันดีกว่าโอ้เอ้ย ทุกคน มีคนเอาไอ้นี่ไปอีกแล้ว อ่ะ เราก็ได้ของฟรีแล้วค่ะ ตอนนี้เราไปได้15อันและ20 30แล้วค่ะทุกคนจะ40แล้ว แล้วก็ค่าบอสไม่ค่อยเยอะนะ นี่ คือว่าฉันอยากทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว หูยักษ์อ่ะ ไม่ได้อ่ะทุกคนต้องเอาไอ้หูยักษ์มาให้ก่อน มันจะได้ไอรอนใช่ไหมแล้วกับกล้าม แค่นี้แหละทุกคน เน่ได้ potion ใหม่50 potion แล้ว ใครอยากสู้กับฉัน มันตัวใหญ่นะเฮ้ยหนีค่ะลุงพิช อันนี้มีไหมอุ้ยสงสารนะ <laughs> ก็สงสารจริงๆทำไมโกเป็นแบบนี้มันไม่ใช่เพศหญิงแล้วมันเป็นเพศตุ๊ดอะ มันเป็นตุ๊ด ไม่ใช่ ทุกคนเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะ หาผสมผสานดีกว่าทุกคน หายาแกล้งคนใช่ไหม ทุกคนนะ ต้องเสียเฮ้ยมีดีๆได้10อ้าว ได้10เฉย ทุกคน เราต้องฆ่าบอสนะคะถึงเราจะได้เพชรค่ะ รู้แล้วทำยังไงถึงจะได้เจมเราได้เจมประมาณ20อะค่ะ ทุกคน เราต้องแบ่งภาระให้เพื่อนนะคะ แบ่งให้น้องด้วย น้องหนูมันขี้งอนมากๆเลยตอนนี้ ขี้งอน ทุกคนเดี๋ยวเราจะ นี่บินให้ดูบินให้ดู ทุกคนเหมือนว่าอีมี่มีไหมไม่มีไม่ค่อยมีนะไม่มี เพื่อนแกเจ้านี้ปะ เอาปะ เฮ้ย ผมใหญ่ใหญ่ สวยพี่สวยครับอย่าเซฟ โหถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ก็ตายไปแล้วนะ นี่ยังไม่มีเหรอ แกเอาไป เอา ไป ไอ้ฮะ ทุกคน นี่เป็นใครวะ
ต้องบอกเลยว่าถือเป็นทิศทางอันดีของละค
อุ้ย สวยแล้วเว้ยมีแต่คนเป็นแม่มด เอาเลยไง ต้องจัดการทุกคน ไม่แกไม่มีสิทธิ์มาทำร้าย พี่กัญชาใช่ไหม เอาทำไมต่อยไม่ได้เออต่อยได้รอบเดียวได้ What the โอ้ เดี๋ยวใครทำให้ด้วย โอ้ยแหลกแหลกแหลก ทำไมมันมีแต่ขึ้นอ่ะทุกคน สวยละ เมื่อไหร่จะลงไป ไอ้ ต้องตายแล้วต้องตายแล้วสวยแล้วครับแหลก เอ้ยแหลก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  แน่ทำแบบนี้ครับทุกคนถึงจะเจอห้องลับ นี่เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเรามาตรงนี้ได้ไงอ่ะนั่นตรงนั้นน่ะลอย ขอให้สนุกกับคุณ ขอให้สนุกนะคุณ โห มันดูอีกข้างนึงได้ด้วยนะ มันบอกว่าออกอ่ะ มันจะมีบางอันทำให้เราออกแล้วมันน่าเศร้า มันจะมีสองอย่างเด้อ ไม่เชื่อก็ลองดูนะคะลองทำให้มันใต้ดินอ่ะกระโดดแล้วก็ใต้ดินอ่ะ มันไม่มีจริงจริงจริง อ่ะยาสำหรับนี้เสร็จปุ๊บ แล้วอย่าเอานี้กลับไปเมืองมากๆมันผสมได้ไหม เฮ้ย lucky potion คืออะไร แมงมุมอย่างนั้นงั้นเลย ทุกคนที่เราอยากทำมากที่สุดคือว่ายังไม่ทำแบบนี้เลย <laughs> ปั้มกับระเบิดเนี่ยอันนี้คิงคองเหรอ ไม่ใช่ ต้องตีแล้วต้องตีสักคนหนึ่งที่นี่ไงเอาออกไปแล้ว มันออกไปแล้วจะตีมันสักทีไอ้นี่เด้อ จะเป็นไอ้แม่มดเวทที่สุด จะเพิ่งกิน
เอ้าไปถามแม่ดิหนังสืออะ อ้าวหนัง